เอาครับพี่น้องครับ ตามกันมาต่อครับสราชวงศ์บางที่สองครับ บางแรกนี่พาท่าเสียที่ครับบางที่สองนะครับติดตามนะครับพี่น้องครับว่าสิ แก้ตัวเด็ดสำเร็จป่ะครับมื้อนี้ครับอยู่ที่อำเภอไซมูลนะครับเด้อ
เพชรสามเสีย ในนามสราชวงศ์ เอาไว้เขาไว้เขา อเล่งเขาบักตั้มละอองดาว อ่าเนาะเฮียเนาะ ยุอำนาจนี่หนึ่ง เพชรสามเสีย
สราชวงศ์ครับ สตแยงนะครับ
เพชรสามเสียสราชวงศ์ ละอองดาวเกินได้เกินเลยท่านต้อมต้อมเกินได้เกินเลยลาคำแพง มันสิมืดแล้วมันสิเบิดแสงนะครับเดี๋ยวจะเกิดคำข้อละหา เพราะสั่นเด็ดปล่อยเป็นแสงนะครับ
อ่ะอ้อมไปอ้อมเข้ามาได้ละเราอ้อมด่าเขาลูกพ่อกับลูกสู้กันได้มือนี่เออ อ่ะ ละอองดาวนะครับหมื่นเจ็ดพันบาทครับ นะครับ
เพชรสามเสียไหลเสียปันนี่สิบ่ได้ไหลอยู่ว่าเออ อ่าเสียละร้อยวินี่สามเสียกันนี่สามร้อยกว่าเป็นตัว ต้อมละอองดาว ออกมาน้องออกมาละอองดาวออกมา ละอองดาวออกมาบักลากำแพง ซาแล้วท่านซาแล้วตบท้ายด้วย ทำยุนนะครับตบท้ายด้วยทำยุน ตบท้ายด้วยทำยุ่น มือเราพี่ละน้องไปบ้านหนองแวงตำบลนำคำใหญ่อำเภอเมืองยโสธรบังไฟสามสิบสี่บังนะครับสองฐานจุดนะครับ มีตะไคร่ทอพ้นนะครับมีตะไคร่ทอพ้น
งานเด้อป่วยสราชวงศ์ครับ หน้าที่ระทึกใจใกล้เข้ามาแล้วครับพี่น้อง สราชวงศ์ครับ
สราชวงศ์ในนามเพชรสามเสีย ที่เลี้ยง พนมมือกบลงกราบบอกกล่าวแม่น้องหน่อยธรณีบอกพุ่มโจทียฐานลูกหลานทีมงานสราชวงศ์บังที่สอง ร่วมกับสามเสีย นำบั้งไฟบังนี้มาจุดถวยฟ้าพญาแถน ให้งานเทศบาลอำเภอไซมูลประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายข้างหน้าขอผ่านราคาด้วยเถิดด้วยเถิด ไปทีมงานสามเสียสราชวงศ์จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ตามตามลูกตามตามปลายชีพแอนตามตาม เออ บังแรกคือว่าเป็นแนวนี้เนาะ ยอดเยี่ยม การเดินทาง หางนั้นเวิดวาดแต่ตอมท่านนะครับ สราชวงศ์
เมืองข้อครับพี่น้องเมืองข้อครับเมืองข้อเมืองยอนแล้วครับ
ข้อสู่ข้อโจอีกตั้งหากนะครับลากไปลากไปลูก
ล่างไปล่างไปล่างไป
เอ
ติดเรียบร้อยโอ้
อ อีปอยอีแม่เอ้ย แล้วกระเบกจ้าเลยนะครับ สี่สิบสองวิ
ครับสราชวงศ์ครับโอ้โหครับ
ลากไปล่างไปลูกล่างให้สะอาด หางว่างนะครับรอแกระบบเผาตลอดทีมงานสามเสียแนะนำสราชวงศ์บังที่สองนะครับ การเดินทางยอดเยี่ยม หัวไฟนั้นเปิดแล้วนะครับ เออ เยี่ยม รอระบบเผาตอนนั้นครับระบบเผาระบบล่างทำงาน เออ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  เออ การทำงานสมบูรณ์แบบต้อนรับที่งานสราชวงศ์แนะนำสามเสีย
สุดยอดเลยครับ
เบาดีเบาดี
สุดยอด
จักเถื่อได้เถอะ ผู้ไรก็จะเบิดล่ะ
ครับพี่น้องครับ
การโยกการวนจนระดับเบาๆควันยังติดมาโปรยปลาย
สุดยอดของเพิ่นครับพี่น้องครับ สราชวงศ์ครับ
ขยับขยายนะครับ เออ เออสุดยอด กลางฝ่า กลางทาง คุ้มควันหักเก่าๆนะครับคุ้มควันเก่าควันยังติดมาจางๆ เขาบ่เลือกบ่แล้ว แต่หาเงินว่างได้แล้วนะครับ ควันนี่ติดตลอดนะครับ แล้วเช็คตาเป้าหน่อยเรา ใส่หัวมันจะโยกตัววนนะครับใส่หัวเป็นตัวนำทางในตอนนี้หางเป็นตัวตาม ยังคงรักษาระดับความเบาได้ดีเยี่ยม มากหน่อยสำใด ต้องติดตาม
หาเจ้าเลยกันว่าคนติดไปแล้วเลย
ต่อหลังฝาขาวอีกนะครับ
หางปากขาวครับพี่น้องครับ
เออ
สุดยอดของเพิ่นครับ
เดินดีเบาดีนะครับลอย แปดสิบกว่าแล้วนะครับตอนนี้เขาหลังฝากก้อนใหญ่นะครับนี่ละหลังฝากก้อนใหญ่ก้อนแรกนี่ หลายสั้นหลายก้อนนะครับ เบา
เบาเป็นเบาครับ
สองร้อยสามสิบผ่านไป
สบายครับสบายมากครับสบายมากสำหรับช่วงบางนี้ครับพี่น้อง
ผ่านทุกราคา เออกันเบาแบบนี้ ตอนนี้เขาหลังฝาก้อนแรกนี่นะครับเพราะที่ฝาเนี่ยมีสองสั้นนะครับ ตอนหลังฝาก้อนนี้แหละพี่น้องแต่ยังไม่ได้โปรอยู่นะครับสองร้อยหกสิบผ่านไป
นี่ครับจุดหัวควันที่สองนี่ครับพี่น้องครับนี่ครับ
ที่กับไปหรอ เขากันไงหรอบอก เออเบิ้ง
ครับเขาควันใหญ่ไปแล้วครับ
สิรัดนี่แหละเขาได้มันก็ต้องออกได้ละ
นี่ครับรัดก้อนนี้ครับพี่น้องนี่ครับ
วัฒลานะครับบังไฟหางมันว่างเลยนะครับ บดอมนะครับบังไฟบดอมมันเดินเบาๆเลยละ เอาเบิ้งนะครับสามร้อย ห้าวิแล้วนะครับ
สบายสบายครับพี่น้องครับทีมงานครับ สราชวงศ์ครับสามเสียครับพี่น้อง
เสียงเด้อ
น้ำสามเสียครับ
อ้าวตาเป้าได้ชัดเจนแล้วนะครับสามร้อยยี่สิบผ่านไป
ไป
ยอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยม ฝ่าเหนือกระบะขาวๆเป็นแพร่ไล่ทางพี่น้องเห็นมั้ยนะฝ่าขาวๆเป็นแพร่ไล่ทาง เออฝ่าขาวแก้มเป็นแพร่ไล่ทางสามสี่เส้นนะร่องรับนะพี่น้องอยู่ช่องแจ้งๆพอดีนั่นสามร้อยสี่สิบผ่านไปแล้ว
ไป
งองูถูกทุกข้อ เออ ต้อมลองดาวว่าจังไดละอองดาว เกินได้เกินเลยนะครับละอองดาว สามร้อยหกสิบผ่านไป เออบังแรกมันคือบ่เหตุจังสี เจ็ดสิบผ่านไป
สบายสบายครับ
เออ ว่าท่านได้แตะอยู่เด้อพี่น้องคนลงไปทั้งโคโลโคโลอยู่บน
แต่ไปไม่แล้วแต่ไปไม่แล้วครับพี่น้องครับ
แปดสิบกระทำแล้วนะครับแตะไปไม่สูงนะครับ ยอดเยี่ยม ตามลงมา เวลาสามร้อย